ไปต่อกันกับแดนฝันทองคำนะคะ เป็น part ที่สองแล้ว ล่าสุดคือเราได้แผ่นหินที่ทีแซดเขาเคยได้มาจาก จากผู้หญิงคนหนึ่ง ก็น่าจะอายุเยอะกว่าเขาที่หายไปในทะเลทราย แล้วก็เลยเขาเลยเอามาฝากเราไว้ เพราะว่าไม่มั่นใจว่าสองพ่อลูกตรงนั้นน่ะ มีแผนการอะไรไม่ดีหรือเปล่า แต่เดี๋ยวเราได้แผ่นหินมาแล้ว แผ่นหินก็คืออันนี้แผ่นศิลาทรายสีชาติ มีข้อความปรากฏขึ้นบนแผ่นหิน อ้าว เราต้องอ่านเหรอคะ เป้าหมายวิจัยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาของนักวิชาการสถาบัน ทีแซดดูจากลวดลายและฝีมือแล้ว น่าจะเป็นผลงานจากอารยธรรมในยุคโบราณในยุคราชาดีเชิด โอเค ไหน มันมีอะไร อ๋อ อันนี้คือ gameplay ก็จะมี barrier อันนี้ มีแท่นพิธี แท่นพิธีกรรมลับซึ่งสามารถใช้พวกมันบังคับกลไก ดูเหมือนว่าต้องมีพลังพิเศษก่อนจึงจะใช้สามารถใช้ใช้สิ่งนี้ได้ และนี่คือ เออ อันนี้อ่านไม่อ่านไม่ถูก แอปจู อับดู อับดูหรือเปล่าคะ โรส ข้อความนี้คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ เดินหน้าไปตามคำชี้นำใช้พลังในการเปิดเส้นทางและจดจำสิ่งต่างๆ ที่ได้พบเจอมาระหว่างทาง ที่สุดขอบของทะเลทราย ซึ่ง ตั้งไว้ซึ่งพระราชวังที่ฝังลึกอยู่ในดิน เส้นทางข้างหน้าต่อจากนี้จะมุ่งหน้าไปสู่ดินแดนของราชาดิเชิด ก็คือตรงนี้ นี่ไงคะ คำชี้นำไปสู่อับดูโรด ก็คือข้างบน แต่ว่าเรายังไม่ไป เราไปเควสก่อนไหม คุยกับเจดก่อนมา อะ พวกเธอซุบซิบกันเสร็จแล้วเหรอ ใช้คำน่าเกลียดจริงเจด ในเมื่อตอนนี้ทีแซดเดินทางได้แล้ว งั้นเราก็รีบหาทางออกกันเถอะ ไม่ต้องให้นายมาพูดแทนฉันหรอก อืม แต่ความจริงฉันก็พร้อมออกเดินทางทุกเมื่อนะ เยี่ยมเลย วันนี้ได้อะไรกลับมาเยอะแยะเลย ฉันมีลางสังหรณ์ว่า อีกไม่นานพวกเราจะเจอทางออกแล้วล่ะ ฉันกับเบนเบนจะเดินนำหน้าทุกคนตามมานะ เจดและเบนเบนน่ะเข้ากันได้ดีขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย นี่ถือเป็นเรื่องดีทีนะ ก็ว่างั้นแหละไปม่อน ทีนี้รู้สึกว่าสำรวจต่อไปเพื่อเปิดประตูบานใหญ่ ตรงตรงไหนนะ ประตูบานใหญ่คือข้างหน้าใช่ไหม ก็น่าจะเป็นตรงที่สิ่งนี้มาร์กไว้อยู่จริงไหมคะ นี่ไง เดี๋ยวขึ้นไป ว่าแต่ตอนลอยขึ้นทำไมไม่ต้องย่อเข่า แต่ตอนลงคือต้องย่อเข่าคะ ฮึ เอาเอ๊ะ มันคือเราว่าไม่ใช่ มันคนละประตูแล้วแหละ นี่ไปสูงอีกเหรอ เราว่าไม่น่าใช่ตรงนี้แล้วนะ หรือเปล่า อ๋อ ประตูนี้ไง สำรวจประตูนี้ก่อน เดี๋ยวเราเอาไอ้นั้นอะที่นำทางยึกยักยึกยักที่อับดูน่ะ ออกก่อนสักครู่นะคะ หาวิธีเอาออกไม่ได้ ช่างมันเถอะนะคุณ ไป เราไปอันนี้เปิด สำรวจต่อไป โอ้ มีน้องวิญญาณ มีสิ่งนี้ ตรวจสอบก่อน นี่มันเหมือนจะมีทางเลยนะ ไป ไปน้อง ตัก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  มันลึกลงไปเรื่อยๆ อ๋อ แต่เมื่อกี้เราก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้ว แล้วก็ลงมา น้องทำไมไม่ไปฮือ แต่ละดาช ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อืม ตรงนี้เหมือนน่าจะมีอะไร มีกับดงกับดัก นั่นไง มีกับดัก ไปน้อง เราอ้อมหลัง ไป นี่แน่ เปิดก่อน คว้าที่ไหนจริง ไม่มี ดำ ยังไม่ ยังไม่ตายอีกเหรอเสร็จแล้วก็อ้อมหลัง เอาอีกแล้วนะ เออ นี่แน่ จริงๆต้องหาถ้วยธาตุน้ำให้แคนเดสไหม หรือว่าต้องเป็น ไม่น่าจะเหมาะกับถ้วยธาตุน้ำ เสร็จแล้วน้องวิญญาณ ไม่มีวิญญาณนำทางแล้วเราต้องไปต่อแล้วแหละ โอ้โห ดึง อันนี้คืออะไรหรือ อืม ไม่มีอะไรหรอ จริงๆน่าจะมีใช่ไหม ที่ช่องมันห่างจังเลยคุณ แล้วข้างล่างก็น่ากลัวมากด้วย ทำไมอ่ะ อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมถึงต้องมีอันนี้ ไป โอ้โห เดี๋ยวเราค่อยลงมาทีหลังก็ได้ นี่ อันนี้คือ ไม่รู้ เก็บนี้ อ๋อ เป็น พัซเซิลนี่นะ เสร็จแล้วก็ นี่ ไม่ต้องหมุน ไม่มีอะไรเลย มี มีแต่รูปราชาดิเชิด มีอีกแล้วนะ ต้อง แก้ พัซเซิล
I hope you can find some use for these.
เสร็จแล้ว แต่ก่อนอื่น อันนี้ใส่ไปก่อน วิ่
Dodge this!
ลบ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 เออ
Dodge this!
เออ
Freeze! What's the hurry?
อืม สร้างปฏิกิริยากระตุ้นมันไม่มี รอก่อนได้ไหมล่ะ นี่แน่ เรียบร้อย มีอันนี้ เก็บอันนี้ไปไว้ทางนี้ อ้าว มีสองอัน เก็บอันนี้มาอันนี้อันนึง แล้วก็ ตรงนี้มีอะไรบอ ไม่มีนะ เอาอีกแล้ว แล้วก็ต้องมองข้างบน แล้วมองข้างล่าง ไม่มี ทีนี้ก็ สองอันนี้ต้องหมุน ถูกไหมคุณ หมุน หมุน ได้แล้ว เราสามารถเปิดอันนี้ได้ กำจัดศัตรู แล้ว ตรงนี้ ตรงนี้คือทางที่เรามา เก็บ มันคือแผ่นหินนี่นา ตอนแรกก็ว่ามันมีอะไรให้เก็บงงๆอยู่ กำจัดศัตรูก่อนนะ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย นี่มันจะเบียล ไม่ใช่ละคุณ เอาสายุมาช่วยกระจายกันหน่อย อืม ทำไมมีหลายคนจังอะ นี่ก็เจดนี่นา เรากำจัดไปทีละตัวก่อนดีกว่า ได้ไหมล่ะ ได้หนึ่ง
This will be frozen.
อ๋อ อันนี้เป็น เอ็น พี ซี เป็นเพื่อนเรานี่นะ ใช่ไหม ก็คือคุณจาบีเอลกับเจดนั่นแหละค่ะ ช่วยกันหน่อยได้ไหม ไปเลย ลุย สองคน ว่าแต่เราเข้ามาทางไหนนะ อ๋อ ทางนู้น อยู่ตรงไหนเนี่ย เราใส่ธาตุให้แล้วเนี่ย เมื่อไหร่ เย่ เก็บกองก่อน เสร็จแล้วก็เปิดกลไก
What do you think? Anything catch your eye?
เปิด โอ้ นี่คือทางออกหรือเปล่า อืม อ้าว หายไปแล้วเหรอ เก็บนี้ก่อน ทางออกแหละ เราว่า รู้สึกได้ถึงลม ทางออกน่าจะอยู่แถวนี้แหละมั้ง ลองพยายามหาดูอีกที อีกไม่นานก็คงออกไปได้แล้วแหละ เยี่ยมเลย ในที่สุดก็ออกไปได้สักที ถึงแม้ว่าข้างนอกจะมีแต่ทะเลทรายก็เถอะ แต่ก็ยังมองเห็นท้องฟ้านะ นั่นสินะ พวกเธอ พวกเธอนี่มีเรี่ยวแรงล้นเหลือจริงๆ ทั้งสำรวจทั้งต่อสู้ พวกเราพักกันหน่อยเถอะ ทีแซดยังหนุ่มยังแน่นแท้ๆ แต่ทำตัวอย่างกับคุณปู่เลย ตลอดทางมานี้หยุดพักมากี่รอบแล้วเนี่ยฮะ ร่างกายเป็นคุณปู่ มันสมองแต่สมองเป็นเด็ก อุ๊ย ปิ๊บปิ๊บ <laughs> เดี๋ยวเบนเบน ฉันเป็นนักวิชาการสายทฤษฎี ช่างเถอะ ฉันเป็นนายจ้าง เธอแค่ทำตามที่ฉันสั่งก็พอแล้ว หยุดพักตามที่ทีแซดต้องการสักครู่ เอ๊ะ นั่นไนติเกลไม่ใช่หรอ เป็นพวกเธอจริงๆด้วย อยู่ดีๆประตูอีกด้านก็เปิดออก ฉันเลยเดาว่าพวกเธอน่าจะหาทางออกเจอแล้วก็เลยพาไซรัสมา โอ้โห คุณใจกล้าไม่เบาเลยนะ ถ้านั่นไม่ใช่ทางลัดแต่เป็นทางไปสู่กับดักจะทำไงล่ะ เออ ที่เธอพูดก็ถูกนะ <laughs> คุณไม่ได้คิดถึงความเป็นไปได้นี้เลยสินะเนี่ย ช่างมันเถอะ แค่ผลออกมาดีก็พอแล้วนี่นะ ตอนนี้ฉันก็มารวมตัวกับพวกเธออย่างปลอดภัยแล้วไม่ใช่หรอ แค่นี้ก็พอแล้วนี่ มีสมาชิกเพิ่มมาใหม่หรอ ฮ่าฮ่า ไม่เร็วเลย สมกับเป็นชาวมอนสเตดผู้รักอิสระ เวลาแบบนี้น่าจะรู้จักรอบคอบหน่อยสิ ไม่ต้องย้อนกลับไปรวมตัวกันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ ทีนี้พวกเราก็ไปหาทางออกพร้อมกันได้แล้ว เดินหาทางออกตามทิศทางที่ลมพัดมากันเถอะ แต่อย่าชะล่าใจเด็ดขาด รู้แล้วล่ะนะ เดินหาทางออก ตามน้องวิญญาณไป แบบว่ามันต้องขึ้นไปข้างบนนี้แน่เลย ตามทิศที่ลมพัด น้องวิญญาณบินโต้ลมเลยนะ อือหือ ว่าแล้ว มันต้องไม่ให้เราผ่านไปได้ง่ายๆ นี่ น้องวิญญาณรอแป๊บนึง เก็บกวาดก่อน ไป เรียบร้อยแล้วน้อง ไป เอ๊ะ ทางนั้นเป็นทางออกหรือเปล่า ดูเหมือนจะมีลมพัดมาจากทางนั้นเลย ฉันว่าต้องใช่แน่ๆ เราไปดูกันเถอะ แป๊บนึง เมื่อกี้ อ๋อ ไม่ใช่คน นึกว่าเห็นคน ไม่ใช่ก็ดีแล้ว ไป อืม นี่อะไรอ่ะ มันคือดอกไม้เหรอคุณ หรือเป็นหยดน้ำ
I am right by your side.
มันคือ
But if you're still nervous,
เหมือนกับดอกไม้จริงด้วยอ่ะ
just take my hand.
ในทะเลทรายเนี่ยเหรอ โอ้ โย ยา อุ้ย เดี๋ยวเราเคลียร์ทางให้แป๊บหนึ่งนะทุกคน
Dodge this! Get frostbite.
เคลียร์ทางแล้วจ้า อุ้ย น้องวิญญาณ ไม่รอเราเลยนะ สำรวจในทะเลทราย เป็นทางที่ปลอดภัยจริงๆด้วย ฮะ ท้องฟ้ากว้างใหญ่และฝุ่นทรายที่คุ้นเคย เริ่มมืดแล้วแถวนี้น่าจะมีโอเอซิสสักแห่ง พวกเราไปตั้งแคมป์ชั่วคราวที่นั่นกันเถอะ ได้ได้
How fortunate.
ไหนนะ โอเอซิสสักแห่ง โอเอซิสสักแห่งที่คุณว่ามันคือตรงไหนเนี่ย อ๋อ โอเอซิสอยู่ตรงนั้น อ๋อ พอออกมาก็จะถึงวาร์ปนี่เลย อืม แต่เรามาชิงเปิดก่อน เพราะว่าเราจะวิ่งหาสิ่งที่เรียกว่า แมลง ด้วงทรายของไซโน่ไงล่ะ อย่างตรงนี้เป็นต้นจำได้ พอพอพอไปไปไป เดี๋ยวไปเข้าคัตซีนนะ นี่แน่ เลิก เลิกยุ่งกับเราได้แล้ว นี่แน่ ไป
What's the hurry?
โอเอซิสตรงนั้นน่ะหรอ วิ รอสักครู่นะคุณ สำคัญมากๆ แถวๆโอเอซิสนี่คือมีด้วงเต็มเลยอ่ะ ด้วงซ้ายเนี่ยงำ ทางนู้นจริงๆก็มีอีกตัวหนึ่งนะ เราจำได้ หยุดยั้งการขนส่งสุดอันตราย ไม่ ไม่หยุด ไม่นึกเลยว่าในทะเลทรายจะมีสถานที่แบบนี้ด้วย โอ้ ไพมอน อัญมณีบนผ้าไหมสีทอง แถวนี้น่าจะปลอดภัยสินะ เฮ้อ ในที่สุดก็พักได้พักสบายๆสักที เบนเบนโดนน้ำได้ไหมน่ะ จะมีปัญหาหรือเปล่า อยู่ห่างๆน้ำหน่อยดีกว่าไหม ปี๊บ ยังไงนะ ทุกคนตั้งแคมป์กันเสร็จในระหว่างที่ซีแซด ซีแซดไปพักผ่อน แล้วพวกคุณพักผ่อนอยู่ที่นี่เถอะ ฉันจะขึ้นไปดูบนที่สูงสักหน่อย ถ้าทางของเจเบียลดูน่าเป็นห่วงนะ เขาจะอยู่บนที่สูงที่สามารถมองเห็นไปไกลๆ ไปหาเขาหน่อยดีไหม คุย เจเฮดดูเหมือนว่าพ่อจะไม่รู้ว่า อ่า ไม่รู้ว่าพ่อนึกถึงวันวานที่เคยใช้ชีวิตในทะเลทรายหรือเปล่านะนะ ถ้าตอนกลางคืนพ่อเล่าเรื่องราวในอดีตของท่านให้เราฟังได้ก็คงจะดี เบนเบน ปี๊บปี๊บ เบนเบน สงสัย นี่ใครเนี่ย โอมิด อ๋อ เฮ้อ ในที่สุดก็โล่งอก สามารถพักผ่อนได้ดีๆสักที ฉันต้องถือโอกาสใช้เวลานี้มาวางแผนทำมาหากิน โอเค เชิญเลย แล้วมีผู้ใดอยู่อีกนะ แถวนี้ ว่าไงตีแซด ไม่รู้ว่าการสื่อสารระหว่างเบนเบนกับเจดจะนำมาเขียนวิทยานิพนธ์ได้ไหม แต่ถ้าเขียนเรื่องนี้มันควรจะจัดอยู่หมวดไหนล่ะ เอาละ สงสัย นี่คือเต็นท์พักสินะ อืม สำคัญมาก ว่าแต่ นี่ไงคุณเรียกว่าใครนะ เนติเกล ใช่ไหม เนติเกล เนติเกล ถือโอกาสนี้ตรวจสอบข้าวของแล้วก็ให้ดัชเบิร์ดส่งจดหมายไปบอกโบนิแฟสหน่อยดีกว่าว่าพวกเราปลอดภัยดี ดีส่งไปเลยครับคุณ มีแสด ทุกครั้งที่เดินผ่านโอเอซิสฉันจะมาคิดเสมอเลยว่าทำไมส่วนลึกของทะเลทรายถึงมีพื้นที่น่านน้ำแบบนี้อยู่ด้วย อย่างกับว่ามันมีไว้เพื่อให้เหล่านักผจญภัยได้พักผ่อนที่นี่อย่างไงอย่างนั้น อ่า คุณผู้ชมคะ คือว่าเราเพิ่งเห็นว่าเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้น เควสใหม่ หมายถึงไม่ใช่ เควส ใหม่ คือ เควส เควส เดิมแต่ว่าขึ้นส่วนย่อยใหม่ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะพักไว้ตรงส่วนนี้นะคะ ชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วไว้เจอกันต่อใน part หน้า ส่วนของบทเบื้องต้นสู่นักโบราณคดี
Seems all the other knights already have their hands full.
สายทฤษฎีนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีครับ เอาขึ้นไม่ได้ สวัสดีครับ